ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ธารธรรมแชนแนลจะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ 9 ลักษณะนิสัยของผู้มีบุญมาก โอวาทธรรมจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เราได้ยินคนพูดถึงบุญกันบ่อยๆ เท่าที่สังเกตคนที่ทำทานมากอาจไม่ใช่คนที่มีบุญมากเสมอไป สำหรับตัวข้าพเจ้าแล้ว คนมีบุญมากก็คือคนที่สบายใจง่าย ทุกข์ใจยาก คนที่สามารถจ่ายค่าอาหารในร้านดีๆได้ แต่ยังปล่อยให้ตัวเองหงุดหงิดกับการบริการ หรืออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ อาจเรียกได้ว่าเป็นคนดีมีสตางค์ แต่ยังไม่ใช่คนมีบุญ คนมีบุญจริงๆมักจะอยู่ง่ายกินง่าย ปรับตัวได้ง่ายไม่ค่อยถือสาอะไรมากมายให้เป็นทุกข์ เพราะคนที่มีบุญจริงๆนั้น มักไม่ค่อยถือตัวถือตน ไม่คิดว่าตนเองเป็นผู้พิเศษกว่าใคร ในทางตรงกันข้าม เขาจะรู้สึกขอบคุณเวลาที่ใครทำอะไรให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ จนรู้สึกว่าตนเป็นคนโชคดี ถึงแม้คราวที่ต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ยังถือว่าเป็นบทเรียนหรือยังพอเห็นด้านดีได้อยู่ คนมีบุญไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่เพียบพร้อมหรือดีพร้อม ถึงกระนั้นเขาก็จะไม่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย หรือสูงกว่าใคร ดีกว่าใครหรือเลวกว่าใคร ฉลาดกว่าใครหรือโง่กว่าใคร เพราะเขาให้เกียรติทุกคน รวมทั้งให้เกียรติตนเอง จึงไม่นำตนเองไปเปรียบเทียบกับใคร หรือนำใครมาเปรียบเทียบกับตนเอง ถึงกระนั้นเขาก็จะยินดีรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น โดยไม่หลงเป็นเหยื่อคำสรรเสริญและคำนินทา คนมีบุญมองไปทางไหน ได้ยินอะไรก็สบายอกสบายใจ เพราะเข้าใจความเป็นเช่นนั้นเองของทุกๆชีวิต เป็นคนได้ดี ก็รู้ว่าเขาคงเคยทำดี ทำสิ่งดีๆมาแล้ว เห็นคนลำบากก็พอช่วยเหลือได้ ก็ช่วยไปตามกำลังอะไรที่เกินกำลังก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองว้าวุ่น กังวลหรือว่าเป็นทุกข์ร้อนใจ บุญอย่างที่ว่านี้เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนอบรมตัวเองได้ ซึ่งถ้าเราจะสังเกตลักษณะนิสัยของผู้ที่มีบุญมากนั้น ตามโอวาทธรรมของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มีทั้งหมด 9 ข้อดังนี้ 1. ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็เท่านั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง 2. ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีบุญมารองรับทั้งสิ้น 3. ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลกต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล 4. ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกาย เบิกบานใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน 5. รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่ใจร้อนใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต 6. อดได้ทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งในความเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน และก็อดทนอย่างมีความสุข 7. สงบได้เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่สงบได้เย็นได้ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย สับสายวุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็จะทำใจได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 8. ปล่อยได้วางได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละ การวางตามกำลังของบุญญฤทธิ์ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น 9. รู้ได้ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ตื่นเบิกบาน ตามกำลังของบุญญฤทธิ์เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยให้ชีวิตตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวันทุกเวลาทุกนาที ข้าพเจ้าน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ